โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาอัปเดตแผนที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันกันนิดนึง ว่าในปัจจุบันใน patch ล่าสุดนี้เนี่ยผมมีการปรับปรุงแผนไปในทิศทางไหนบ้าง แล้วมันเป็นแผน สี่ สอง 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 ที่มันแตกต่างจากเดิมไปมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง ยังไงเนี่ยลองไปชมกันดูครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ถูกๆดีๆ ต้องนี่เลยครับ OverTopup บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกที่ไม่ได้มีแค่ FIFA แต่ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ วี Valorant หรือว่าเกมอื่นๆอีกเพียบเลย ถูกมากๆ แถมยังสะดวกและปลอดภัยอีก ต้องนี่เลยครับ OverTopup และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดสุดพิเศษ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย จัดไปครับทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าแผนนี้เนี่ยมันเป็นแผนที่ส่วนตัวผมเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่ามันเข้ามือมากๆเลยในตอนนี้ เป็นแผนที่ผมเนี่ยปรับปรุงมาจาก สี่ สอง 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 ที่ผมเคยลงคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้นี่แหละครับ แต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าแผนเดิมมันเล่นเกมรับยากไปหน่อย เพราะว่าแผงหลังมันดันสูงจนเกินไป แล้วก็รู้สึกว่าเกมรุกเนี่ยมันดูตื้อๆไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปอัปเดตแผนคลิปนี้นี่แหละครับ โอเคครับเรามาดูกันที่ในส่วนของแท็กติกก่อนเลยนะครับสำหรับแท็กติกที่ผมปรับเอาไว้ในปัจจุบันเนี่ยรูปแบบการยืนของมันนะก็คือ สี่ สอง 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 นี่แหละ แต่ว่ามันมีไอเดียในการคิดแผนประมาณนี้นะครับ ก็คือผมเนี่ยตั้งใจให้นักเตะในแนวรุกทั้ง สี่ ตัวในแนวบนเนี่ยนะครับ ให้พวกเขาเนี่ยพยายามหาพื้นที่วิ่งเข้าใส่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอดเลย โดยที่มีกองกลางเบอร์แปดเนี่ยคอยวิ่งขึ้นไปช่วยในพื้นที่แดนกลางในตอนที่เล่นเกมรุกนะครับ แล้วก็มีกองกลางเบอร์หกอีกคนนึงเนี่ยที่จะมีหน้าที่คือเล่นเกมรับอย่างเดียวเลย คอย cover คอยซ้อนเพื่อนอีกทีหนึ่งในจังหวะเล่นเกมรับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีจังหวะที่โดนโต้กลับมาเนี่ยนะครับ มันก็จะยังมีฟูลแบ็กทั้งสองข้างเนี่ยที่ผมตั้งใจเอาไว้ว่าไม่ให้พวกเขาเติมเกมรุกเลยนะครับ ให้พวกเขาเนี่ยนะครับคอย cover อยู่ด้านหลังของทั้งปีกแล้วก็มิดฟิลด์ตรงกลางทั้งสองคนอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันมีตัวผู้เล่นเนี่ยคอยช่วยชะลอเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ในจังหวะที่โดนอีกฝ่ายกำลังเล่นเกมสวนกลับนะครับถ้าเกิดว่าในจังหวะที่เล่นเกมรุกเนี่ยนะครับทีมเนี่ยจะมีรูปแบบการเล่นที่มันคล้ายๆกับ สี่ สอง สี่ หรือ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลย คือตั้งใจว่าจะเล่นให้มันน้อยจังหวะให้ได้มากที่สุดนะครับเล่นบอล direct ไปให้ถึงหน้ากรอบเขตโทษของอีกฝ่ายให้ได้ไวที่สุดเลย แต่ถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ยไม่สามารถวางบอลทะลุไปหาผู้เล่นในแนวรุกของเราได้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะยังมีผู้เล่นเบอร์แปดอะที่จะคอยเข้ามาช่วย recover บอลเอาไว้ให้ได้อีกทีหนึ่งนะครับรวมถึงในบางจังหวะเนี่ยก็อาจจะมีจังหวะที่ผู้เล่นเบอร์หกเนี่ยนะครับขึ้นมาช่วยเคาะบอลประคองเกมเอาไว้ได้เหมือนกันนะครับผมในจังหวะเล่นเกมรุก ส่วนในจังหวะเล่นเกมรับเนี่ยรูปแบบการยืนของมันเลยก็คือ สี่ สอง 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 เลยครับมิดฟิลด์ตรงกลางทั้ง สี่ คนเนี่ยจะต้องช่วยกันแพ็กเกมตรงกลางเอาไว้ให้ได้ แล้วก็แผงหลังทั้ง สี่ คนเนี่ยจะต้องไม่ยืนลงไปต่ำมากจนเกินไปนะครับในส่วนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเลยก็คือเพื่อป้องกันลูกยิงไกลอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็ต้องการที่จะบีบพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด ก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับไอเดียในตอนที่คิดในตอนที่พยายามจะปรับปรุงแผนนี้จากแผนเดิมที่เคยแชร์ให้เพื่อนๆฟังไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดูแผนเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยก็ลองกดที่มุมขวาบนไปชมแผนเดิมกันก่อนได้เลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวถัดมาเนี่ยเราลองมาดูกันที่แท็กติกที่เซตเอาไว้ในเกมกันบ้าง คือสำหรับในส่วนของเกมรับเนี่ย defensive style ผมปรับเอาไว้ให้มันเป็น balance นะครับ width เนี่ย สี่สิบห้า แล้วก็ depth หกสิบ บสอง ส่วนเหตุผลที่ปรับเอาไว้ประมาณนี้เนี่ยก็แบบที่พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับคือว่าในจังหวะที่เล่นเกมรับเนี่ยตั้งใจว่าจะพยายามแพ็กเกมตรงกลางเอาไว้ให้ได้ก็เลยปรับเอาไว้แค่ สี่สิบห้า ก็พอ แล้วก็แผงหลังเนี่ยจะต้องไม่ลงไปยืนต่ำมากจนเกินไปนะครับก็เลยปรับไว้ที่ประมาณ หกสิบสอง ประมาณนี้ไปก่อน ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เล่นแล้วรู้สึกว่าแบบโดนแทงทะลุช่องสวนมาแล้วแบบเกมรับของเราเนี่ยวิ่งลงไปช่วยเกมรับไม่ทันนะครับก็อาจจะลดในส่วนของ depth ลงไปได้อีกนะครับแต่ผมแนะนำว่านะไม่ควรลงไปให้มันต่ำเกินกว่า สี่สิบ นะครับเพราะผมเนี่ยคิดว่ายิ่งเราทิ้งแผงหลังเอาไว้ต่ำมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งเป็นการเหมือนเปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามีพื้นที่เล่นได้มากเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกมรุกกันบ้าง Build up play เนี่ยผมปรับเอาไว้เป็น balance นะครับแล้วก็ส่วน chance creation เนี่ยปรับเอาไว้เป็น direct passing ส่วนนี้เนี่ยก็ตรงตัวเลยครับผมก็คือพยายามเล่นบอลแบบ direct ให้ผู้เล่นเนี่ยพยายามวิ่งเข้าพื้นที่สุดท้ายของอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุด แต่ว่า build up play เนี่ยก็จะยังเป็น balance อยู่นะครับก็คือตั้งใจว่าจะพยายามเซตให้นักเตะของเราเนี่ยเล่นไปตามจังหวะของเกมไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นเป็น fast build up หรือว่า long ball เพื่อไม่ให้นักเตะเนี่ยมันวิ่งเติมไปข้างหน้ามากจนเกินไป แล้วก็ในส่วนของ width เนี่ยที่ปรับเอาไว้เป็น ห้าสิบ เนี่ยก็คือกลางๆเลยนะครับไม่ต้องการที่จะเล่นออกริมเส้นมากจนเกินไปนะครับแต่ก็ไม่ต้องการที่จะเจาะแค่ตรงกลางอย่างเดียว คือพยายามที่จะเล่นตามจังหวะของเกมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ player in box เนี่ยปรับเอาไว้ห้านะครับก็คือกลางๆเหมือนกัน คือไม่พยายามวิ่งเข้ากรอบเขตโทษของอีกฝ่ายมากจนเกินไป พยายามให้มีแต่ตัวรุกเท่านั้นเนี่ยแหละครับที่พยายามวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษของอีกฝ่าย ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ตั้งใจว่าจะให้อยู่ประจำตำแหน่งของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับประมาณนี้เลย ส่วน corner กับฟรีคิกเนี่ยปรับเอาไว้แค่หนึ่งเท่านั้นเลยครับและเดี๋ยวถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ player instruction กันบ้างกองหน้าทั้งสองคนเนี่ยผมปรับเอาไว้เหมือนกันเลยนะครับคือเป็น stay central เป็น get in behind แล้วก็เป็น stay forward พูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือกองหน้าเนี่ยไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับเลย พยายามยืนตำแหน่งอยู่ตรงกลางเอาไว้นะครับพยายามหาจังหวะวิ่งสอดกองหลังอีกฝ่ายเข้าพื้นที่สุดท้ายให้ได้ ก็คือเซตเอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกองหน้าทั้งคู่เลย ส่วนมิดฟิลด์ริมเส้นทั้งสองคนเนี่ยผมปรับให้ริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยเป็น get into the box for cross ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น stay on edge of box for cross ส่วนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในจังหวะที่มีการเล่นลูก cross จากริมเส้นเข้ามานะครับตัวฝั่งขวาเนี่ยจะคอยวิ่งเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง ส่วนตัวฝั่งซ้ายเนี่ยจะฉีกออกมานะครับรอเก็บบอลจากนอกกรอบเขตโทษอีกทีนึง อันนี้เนี่ยคือตั้งใจว่าจะเซตให้มันต่างกันเอาไว้นะครับเพื่อความหลากหลายในการเล่นเกมรุกเท่านั้นเลยครับ แล้วก็ในส่วนของมิดฟิลด์ตรงกลางทั้งสองคนเนี่ยตัวฝั่งซ้ายผมปรับเป็น stay back while attacking เอาไว้นะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยผมไม่ปรับอะไรเลยนะ เป็น default ทั้งหมดเลยนะครับก็คือตามที่ผมพูดเอาไว้ตอนต้นคลิปเลย คือตั้งใจให้ตัวหนึ่งเนี่ยเล่นรับอย่างเดียวไปเลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถวิ่งเติมขึ้นมาช่วยเกมรุกได้ด้วย แล้วก็ช่วย recover บอลตรงกลางได้ด้วย ก็เลยตั้งใจว่าจะปรับเอาไว้ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือ full back ทั้งสองข้าง ผมปรับทั้งสองข้างเนี่ยให้มันเป็น stay back while attacking เอาไว้เลยนะครับ ก็คือ back เนี่ยไม่ต้องเติมเกมรุกอะไรเลย รอเล่นเกมรับอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่เหลืออย่างเซนเตอร์แบ็กและก็ผู้รักษาประตูเนี่ยผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ เป็น default ของเกมล้วนๆเลยครับผม แล้วก็ในส่วนของรูปแบบการเล่นของแผนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอแยกออกมาเป็น สอง ส่วนอีกทีนึงนะก็คือในส่วนของเกมรับกับเกมรุกเดี๋ยวเรามาคุยกันที่ในส่วนของเกมรับก่อนแล้วกันนะครับคือสำหรับในส่วนของการเล่นเกมรับเนี่ยการยืนตำแหน่งของแผงหลังและมิดฟิลด์อ่ะมันจะค่อนข้างยืนชิดกันอยู่ระดับหนึ่งเลยข้อดีเนี่ยคือมันจะช่วยให้บอลทะลุช่องอ่ะมันผ่านได้ค่อนข้างยากครับยิ่งถ้าสมมติว่าเราเนี่ยสามารถสวิตช์ตัวผู้เล่นได้คล่องๆบวกกับการใช้ teammate contain ได้แบบถูกจังหวะแล้วเนี่ยการจะโดนเจาะจากตรงกลางเนี่ยมันจะทำได้ค่อนข้างยากเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยบีบพื้นที่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้เล่นน้อยจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเกมไหนเนี่ยนะครับที่เราเนี่ยบังเอิญไปเจอผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่เขาเล่นไล่ press ไล่บีบเราตลอดเวลาบวกกับว่าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยนะครับเขามีทักษะในการเลี้ยงบอลแบบคล่องๆเอาตัวรอดเก่งๆแล้วเนี่ยถ้าเจอแบบนี้เนี่ยเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยมันจะยืนไม่ห่างกันมากอ่ะคือถ้าหลุดตำแหน่งไปทีนึงเนี่ยคือพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันจะเปิดกว้างเลยนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกสวิตช์ตัวผู้เล่นให้ได้คล่องๆนะครับแล้วก็ฝึกใช้ teammate contain ให้คล่องๆเอาไว้เลยหรือไม่เนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าแผงหลังเนี่ยมันดันสูงจนเกินไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะลองปรับในส่วนของ depth ลงมาก็ได้นะครับให้อยู่ในจุดที่เพื่อนๆเนี่ยเล่นแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจมากที่สุดจะดีที่สุดครับผมในส่วนนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเกมรุกเนี่ยนะครับคือตัวผู้เล่นในทีมเราหลายๆคนเนี่ยมันจะช่วยกันวิ่งสอดเข้าพื้นที่สุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามบ่อยมากๆจะมีทางเลือกในการจ่ายบอลทะลุช่องหรือว่าจะ lob through pass เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกทำได้ตามจังหวะของเกมเลยนะครับแต่ว่าจะเน้นๆนิดนึงนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามดูจังหวะที่กองหน้าวิ่งสอดขึ้นไปดีๆครับคือถ้าในจังหวะไหนเนี่ยนะที่กองหน้าของเราเนี่ยวิ่งไปเทียบกองหลังของอีกฝ่ายได้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถกดปุ่มแทงบอลไปได้เลยครับถือว่าได้ลุ้นเลยจริงๆสำหรับจังหวะแบบนี้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่ไม่ชอบให้นักเตะมันวิ่งเข้าใส่เขาแบบนี้เนี่ยก็อาจจะลองปรับในส่วนของ chance creation ให้มันเป็น balance ดูก็ได้นะครับอันนี้คือรูปแบบการเล่นมันจะช้าลงหน่อยแต่มันก็จะมีทางเลือกให้เราเนี่ยจ่ายบอลสั้นๆได้ง่ายขึ้นเยอะเลยยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ลองไปปรับใช้กันได้เลยนะครับในส่วนนี้เนี่ยมันแล้วแต่ความถนัดของทุกคนเลยจริงๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแผนปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเอาไปลองใช้มาแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์ผลลัพธ์กันได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าในคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ